ทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้า กาแฟตอนเช้าจ้ะทุกคน กินแล้วมื้อนี้สายๆบ่ายๆก็จะ ไปธุระแล้วบัดนี้ ธุระหยังไปตลาดคือเก่าล่ะทุกคน อันนี้จะไปตลาดเหมือนเดิมไปซื้อ ไปซื้ออัน แนวไม่เห็ดน้ำพริก โอ้ ขยะอันนี้แบบ แบบนี้ก่อน กินบักเขียบแล้วเอาอันเปลือกมันถิ่มใส่แล้วบัดนี้ แมงมีแมงหยังก่อนแมงบูดเออแมงบูดมันมาตอมยี่บนเห็นเราหูหวย นี่อาหารเช้า ขนมปังจะใส่ ตัวนี้พี่น้อง นี่จะกิน เหลืออยู่ห้าหกกระปุกนี่ไม่ได้เอาไปให้บอกนายตายบอกนายตายมันกินดี ตายหลานลูกยี่ซาน มันจิขวบปีแล้ว นี่ยังวะติ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่แดงๆเนาะ มันจะมีราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เบิดแล้วเหลือแต่ราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ ยายบลเฮ็ดเองนะเฮ็ดแยมมาจากสวีเดนนะ ไปไงแล้วก็ส่งมาให้น้ำกลน บอกว่าบ่ต้องส่งมาให้ฉันดอกเอาไว้กินโลด แต่ว่ามันหลายกินบ่เบิดว่าซั่น มันหลายจนกินบ่เบิด ยายบลเฮ็ดไว้เต็มตู้เด้เต็มตู้เย็นเลย เต็มตู้เย็นอีหลีทุกคนสั่นสั่นสั่นหนึ่งอ่ะ มีแต่พวกอันนี้แหละ เป็นอัน ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เฮ็ดไว้แล้วกินกับอัน แล้วกินกับอิหยังก็ไอ้ไอ้ธัญพืชเนี่ยข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต หลานยายบลบ่กินมันมามันแดง มันแดงนะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆมันเลยบ่กิน วิตามินซีเยอะมาก ปุกง่ายๆปุกอัน กระปุกอัน ที่เขาดองแตงกวากับ กระปุกนมผึ้ง นมผึ้งน้ำผึ้ง เต็มในบนเฮ็ดไว้ คืนนอนบ่หลับ เมื่อคืนนอนบ่หลับที่บน นอนตีหนึ่งตีหนึ่งเข้าตีสอง พญายันยูเคเลิกงานพญายูเคเลิกงานเราก็เลยเห็นยายบลนั่น ส่งไอ้ ไอ้วิดีโอ ติ๊กต็อก ไปเบิ่งส่งวิดีโอ ติ๊กต็อก ไปให้เบิ่ง ก็เลยว่า ที่รักเป็นอย่างคือคือบ่นอน เป็นอย่างยุคคือบ่นอนแล้วว่ะจะบอกเลยว่าฉันนอนบ่หลับ แล้วว่าจะเลิกงานแล้วฉันมาถึงห้องพักแล้ว ก็เลยแชทคุยกันอีกเลยเมื่อคืนแชทคุยกัน แล้วก็เลยทาย ไว้บนว่าอืม ถ้าบ่เป็นการรบกวน อันถ้าบ่ว่าฉันเสียมารยาทอยู่ท้ายห้องพัก ให้ฉันเบิ่งแน่ บอกว่าได้บ่เป็นหยัง ตอนนี้กำลังพากันมาถึงห้องแล้วเตรียมตัวอาบน้ำ กินอาหารแล้วก็จะพากันพักผ่อน เขานอนนั่นแหละ นี่เราก็เละ ถ่าย ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่ง ความยาวนาทีกว่าๆ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวบนจะเอามาให้เบิ่งน้ำกัด มันน่าเกลียดเพราะว่ามันเราถ่ายหมู่แล้วน้ำ เราถ่ายติดเพื่อน ถ่ายติดเพื่อนแล้วน้ำ เพราะว่าเลิกงานนานบ่ มันสิมีมันสิมีห้องอัน แบบห้องครัวห้อง ก็เอิ้นนี่ห้องอีหยังก่อน เอิ้นห้องหยังนะ bedroom หรือหยังฮะห้องส่วนรวมอ่ะ ที่เขาไปนั่งพักแล้วก็ เฮ็ดอาหารเฮ็ดอิหยังมันจะเป็นครัวเป็นหยังอยู่หันพร้อม เฮ็ดแล้วก็มานั่งกินกันมีทีวีมีหยัง เขาถ่ายให้เบิ่งอ่ะ ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวมันถ่ายภาพถ่ายเป็นวิดีโอ มาเนี่ย หมู่แล้วกำลังเฮ็ดอิหยังกินแล้วก็คุยกันมาเริ่มเติมจอนเซลเซลอยู่เนี่ยฮะ อันนี้ แล้วก็เลยว่า นี่คือเป็นห้องชั้นล่าง จึงเป็นห้องนอนของฉันก็อยู่ชั้นล่างนี่แหละอาจารย์แล้วก็เลยพาเขาไปถ่าย ถ่ายก็ไปห้องนอนห้องหยังแล้วเบิ่ง แล้วก็ไปถ่าย แล้วก็เลยไปถ่ายหน้ากระจกมันก็สะท้อนมาหาแล้วมันบ่ มันก็เห็นตัวเราตรงเต็มเต็ม แล้วก็เลยว่า good night นะ darling แล้วก็ส่งจุบจุบ ในโทรศัพท์อยู่ใน ในห้อง แล้วก็เลยโอเคขอบคุณหลายๆที่อยู่ ที่อยู่เชื่อใจฉันไว้วางใจฉันเฮ็ดให้ฉันเบิ่งทุกอย่างโดยที่บ่ปิดบังอีหยังให้บนวางที่ เราเลยบอกบ่มีปัญหา บ่มีปัญหาดอก เราพร้อมแพรม ฉันยินดีแบบว่า ยินดีอยู่อยากเห็นหยังอยู่อยากรู้หยังอยู่ถามฉัน สิ่งใดที่ฉันไม่ได้บอกให้ฟังสิ่งใดที่อยู่อยากรู้ อยู่สามารถถามฉันได้ บางเทื่อก็ มันเหมือนละลาบละล้วงเขาเนาะนั่นบอกฝรั่งนี่ส่วนส่วนมากฝรั่งนะเรื่องส่วนตัวมากมายเนี่ยเขาจะ เขาจะไม่ไม่เอามาเปิดเผยเท่าไหร่ อันนี้เราอยู่น้ำมูเราน้ำ เขาเกิดเกรงใจย่านเรา ประมาณมา กูก็ไม่ได้อยู่เป็นส่วนตัว กูอยู่กับมูยังให้กูทายอยู่จังถึงจัดนั่นสีน้ำ แต่ผมเลยย่านแล้วว่าให้ จะเฮากับ จะเฮากันนั่นอยู่หรอกว่าถ้าบ่สะดวกกับบ่ทายก็บ่เป็นหยัง แต่คบกันมาเนี่ย คืองานบ่เนี่ย มันเริ่มจากเดือนแล้ววะ เพราะว่า แล้วเรารับงานเขารับงานบนไม้นี่ ซึ่งมันไกลจากไอ้ บ้านพักแล้วน่ะ บ้านเป็นบ้านพักบ้านบนเราอยู่อ่ะ ขับรถสี่ชั่วโมงพี่น้อง อันก้อนนั่น อันก้อนนั่นบ่ไกล อันที่มันเลี้ยวไปก่อนเนาะ เพราะว่ายายบลคบกับเรามานี่ตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนใดอะ ปลายเดือนเมษาอืม ปลายเดือนเมษา หลังจากที่ยายบลกลับมาจากภูเก็ตแล้ว ยายบลก็มาแชทคุยกับเราเนาะ เราอะเป็นคนทักมาหายายบลก่อน อยู่ในเพจเด้ทุกคน เพจหาครู เราก็ทักมาหายายบุญ เราทักมาแล้วเลยว่าฉัน ฉันอยากได้ช่องทางการติดต่อกับกับกับยู อันยายบุญก็เลย add ไปทั้ง Messenger พากัน add Messenger กัน ก็เลยได้คุยกันทั้งทั้ง Messenger Facebook อันนี้ก็เลยวิดีโอคอลกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนปลายเดือนเมษาแหละ เพราะว่ายายบุญกลับมา กลับมาจากอ่า ภูเก็ตเนาะเดือนเมษาสงกรานต์เดียววันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าสามสิบน่ะยายบุญมาประมาณนั่นล่ะ กลับมาเฮาก็มาเออประเมินเอาว่า พฤษภาเมษาพฤษภาเนี่ย พฤษภาเนาะ พฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเขาสี่เดือนนี่ สี่เดือน สี่เดือนนี่ บ่มีมื้อใดที่เราจะบ่คอบ่มีมื้อใดที่เราจะบ่แชทเราสิ วิดีโอคอลตลอดแชทตลอด ทุกมื้อ พ่อแย่เนี่ย เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ เรื่องเล่าทุกอย่างเราก็บอกสู่เขาฟัง ที่เราถามยายบุญก็คือ เริ่มต้นแรกๆแม่นบ่เริ่มต้นแรกๆก็คือถามถามกันเป็นเรื่องปกติในการที่ว่า คุณโสดบ่ คุณอายุเท่าใด คุณมีลูกจักคน คุณเฮ็ดอาชีพอีหยัง อันนี้คือเป็นคำถาม ที่ ที่ฝรั่งหรือทุกคนจะต้องถามกันแม่นบ่ ฮะล่ะเออวันนี้ก็พอเฮาแลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดเห็นกันแล้วหรือถามกันไปกันมาแล้วยายบุญก็ถามเราเราก็ถามยายบุญ ก็คือคุยกัน เลยขึ้นมาถึง ถึงการมีเพศสัมพันธ์ อืมคุณสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้บ่มีเซ็กได้บ่ เออเฮาก็ว่าเออมันมันก็ได้แต่ก็อ่าบ่ได้เสมอไปบ่ได้บ่อยบ่ได้หยังเพราะฉันก็อายุเยอะแล้ว แล้วคุณล่ะนู่นนี่น่ะก็คือเฮาก็ถามกันเป็นปกติเรื่องนี้ ถ้า ถ้าบางคน มันจะบ่ถามอีหยังมากมายพอปึ๊บเข้ามามันสิถามเรื่องเซ็กอย่างเดียวแต่อันนี้คือเฮาถามเป็นพอสังเขปแบบว่าพอรู้ว่าอีหยังคืออีหยังใช่ไหม หลังจากนั้นเราจะไม่คุยเรื่องเซ็กกันอีก เฮาจะบ่ถามเรื่องเพศสัมพันธ์กันอีกจนกว่าเราจะได้เจอกัน ความรักเกิดขึ้น ความความมีเพศสัมพันธ์มันก็ตามมาคือคุยกันแบบนี้ แต่มันก็ด้วยด้วยแต่ เวลาการเวลาหรืออารมณ์จะพาไปในการมีเพศสัมพันธ์ บัดนี้ยายบุญก็เออ ยายบลก็บ่ได้ปฏิเสธว่า ฉันไม่มีเซ็กเลยโน่นนี่นั่น เพราะว่าเฮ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 าต้องการหาหาคนดูแลผู้ชายเขาอาจจะยังมีอยู่เขาสิบอกว่าฉันมีเซ็กบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้มันก็จะพลาดโอกาสก็คือเขาก็จะไม่คุยกับเรา เพราะว่าผู้ชายเขาอะเขาก็ยังอายุยังบ่ถึงหกสิบเจ็ดสิบแม่นบ่พ่อใหญ่นี่ห้าสิบเก้าเด้ทุกคน ห้าสิบเก้าปี บัดนี้ก็เลยคุยเรื่องนี้ก็อ่ะเข้าใจโอเคหลังจากเข้าใจกันแล้วเราไม่คุยเรื่องเซ็กกันเลยตั้งแต่วันนั้นสาบานได้เลยว่า ยายบลสาบานได้เลยว่า ไม่คุยกันเลย บ่เคยถามเลยว่า อ่าโน่นนี่นั่นเรื่องเรื่องเซ็กเรื่องเพศสัมพันธ์มีแต่สิถามสารทุกข์สุขดิบกันมื้อนี้อยู่ไปไส มื้ออื่นอยู่สิไปไส อืมอยู่สำบายดีบ่มื้อนี้อยู่โอเคบ่อยู่เฮ็ดหยังคือปกติในการถาม แม่นบ่เออมื้อนี้ฝนตกบ่เขาอยู่นาอยู่เป็นจั่งใดโน่นนี่นั่นนั่นก็คือถามข่าว อืมเรื่องราวโน่นนี่นั่นมื้อนี้อยู่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่อยู่ได้เฮ็ดของขายบ่อยู่ได้ไปตลาดบ่คือถามกันเป็นเรื่องปกติ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเนาะ นั่นล่ะบัดนี้เออสำหรับเรายายบลก็ถามแม่นบ่ยายบลก็ถามว่าเออมื้อนี้อยู่โอเคอยู่บ่อยู่เมื่อยบ่เฮ็ดงานโน่นนี่นั่นอ่ะเราก็ถามกันเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นวันเสาร์วันศุกร์วันศุกร์จังซี่ก็อ่ะเรากลับบ้านปึ๊บเราไปถึงบ้านเราก็บอกว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์แล้วอ่าฉันเฮ็ดงานบ่หลายชั่วโมงเดี๋ยวฉันกลับบ้านเออกลับไปถึงบ้านแล้วฉันโทรหาเด้อโน่นนี่นั่นอ่ะพอไปถึงบ้านปึ๊บเราก็จะโทรมาอหย่างเสียคือคือเหมือนกับว่า อ่า เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในในในชีวิตกิจวัตรประจำวันอย่างเสียทุกคน ยายบลก็เลยอ่ะ ไว้วางใจ ไว้วางใจในระดับหนึ่งแต่เขาก็บ่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วไม่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็คือแบ่งแบ่งแบ่งใจแบ่งรับแบ่งสู้แบ่งแบบใดแบ่งเผื่อความผิดหวังเผื่อมันพลาดนู่นนี่นั่น คือเรามีประสบการณ์แล้วล่ะทุกคน นั่นล่ะบัดนี้สำหรับบ่อนเฮ็ดงานเรานี่ สำหรับบ่อนเฮ็ดงานเรานี่เราสิ เราสิพักอยู่นี่ตั้งแต่ คืนวันจันทร์จนถึงคืนวันพฤหัส ถ้าเป็นวันศุกร์เราก็จะกลับไปบ้าน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราสิได้นอนอยู่บ้าน พอเช้าวันจันทร์ปุ๊บ ตีสามเราจะตื่นขับรถจากบ้านมาที่ทำงานสี่ชั่วโมง อืมสี่ชั่วโมงนั่นแหละทุกคน บัดนี้ยายบลก็เลยบ่คันบ่ทันเห็นบ่อนบ่อนพักเราอืม เวลาเลิกงานนี่ จะบ่ค่อยได้คุยกันเพราะมันเป็นเวลาดึกมากมันจะเป็นเวลานอนของเฮาแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งเฮาแล้วแม่นบ่ ก็เลยจะบ่ได้คุยกันในช่วงเวลาแกหยุดแกเลิกงาน นั่นล่ะบัดนี้มื้อมื้อคืนนี่ก็เลยขอก็เลยบอกว่าหยุดซอยไทยอ่าที่พักห้องห้องพักการเป็นอยู่ของคุณให้ฉันดูได้ไหมถ้าไม่เป็นการรบกวนหรือเสียมารยาท เราก็เลยว่าไม่เป็นไร no problem ไม่มีปัญหาแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอยางพาเบิงห้องนั่นห้องนี้ พาเบิงบอนอยู่บอนเศร้าอืมห้องนงห้องนอน แล้วก็ดีอยู่แล้วก็ถ่ายให้เบิงนั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่อ่า คุยกันมาก็จะเห็นตั้งแต่บ้านเราสองบอนมันบอกเห็นบ้านสองหลังของเรา บ้านหลังหลังเก่าเราซึ่งเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่ เราบ่อยู่หลังนั้นเรามาอยู่หลังก็ซื้อใหม่แล้วซื้อใหม่นี่ก็คบกับยายบนแล้วคบกับยายบนแล้วนะคุยกับยายบนแล้วเราไปซื้อบ้านหลังใหม่นี่เราก็ว่าอ่าบ้านหลังใหม่เนี่ย ฉันฉันซื้อบ้านหลังใหม่ฉันซื้อบ้านหลังใหม่ ฉันจะย้ายเข้าไปอยู่ในวันศุกร์ เราก็บอกว่าเราก็บอกให้ยายบนฟังเนาะอ่า ช่วงนั้นช่วงนั้นที่คบกันใหม่ๆนั่นเรายังเรายังอยู่บ้านหลังหลังหลังแรกของเราอยู่ซึ่งมันเป็นบ้านสองชั้นแต่มันก็เก่าเก่าแน่ละล่ะเป็นเป็นอิฐเป็นปูนนี่ยังก็ก็คือสีมันเก่าแล้ว บ้านหลังใหญ่หลังนั้นแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแล้วก็พาเขาไปเบิ่งนู่นนี่นั่นบ่อนหันบ่อนนี่ชั้นล่างชั้นนั้นชั้นนี้เนาะสวนหลังบนหลังบ้าน ซึ่งมันบ่มีคนดูแลมันบ่มีคนดูแลตอนนั้นอ่า เราพักหลังนั้นอยู่แต่ว่าเราไปเฮ็ดงานแต่ว่าเราก็ไปว่าอาทิตย์นึงเราจังสิมาบ้านเทื่อนึงจังซี้ เราก็จังค่อยมาทำความสะอาดมาตัดหญ้ามาทำความสะอาดเรามายามใดเราก็เมื่อยเราว่าบ้านมันหลังใหญ่มันเมื่อยบัดนี้ตอนนั้นลูกชายเราอ่ะ อ่ายังอยู่บัดนี้ลูกชายเราย้ายไปอยู่บนเฮ็ดงานเขาย้ายเขาเขาย้ายไปอยู่ไปอยู่บนเฮ็ดงานบัดนี้เขาก็เลย อ่าให้หลานชายน่ะมาอยู่หลานชายน่ะบ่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 มีบ้านอยู่อีหยังประมาณนี้ล่ะเลยให้หลานชายมาเป็นผู้ดูแลบ่เป็นผู้อยู่หลังนี้ บัดนี้คันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จังซี้ เราเฮ็ดเราทำความสะอาดบ้านหลังหลังใหม่ของเราแล้วอะ ซักผ้าซักผ่อนอีหยังแล้วจังซี้เราก็จะมา อันทำความสะอาดบ้านหลังนี้ สองอาทิตย์ เราจะมาเทื่อนึงจังซี้ เราก็ว่าฉันเมื่อยเพราะว่าฉันต้องดูแลบ้านสองหลัง หลานเขาก็บ่ค่อยมีเวลาเขาก็จะประมาณว่าเขาก็สิดูแลแต่ห้องแต่โซนที่เขาอยู่จังซี้นะ อันนี้เราก็เลย สองอาทิตย์เราจะมาเฮ็ดทำความสะอาดเทื่อนึงซึ่งสวนหลังบ้านมันก็กว้างมันกว้าง มันเป็นบ้าน บ้านหลังอีกหลังนึงแต่ก็อยู่บ่ไกลกันบัดนี้ละบ้านหลังที่เราอยู่นี่มันเป็นบ้านชั้นเดียว เป็นบ้านชั้นเดียว อยู่ติดกับสุสาน ก็หลังบ่ใหญ่แต่ก็มีสวนสวนหย่อมหลังบ้านแล้วก็มีอ่าบ่อนปลูกดอกไม้มีหยังหน้าบ้านแล้วก็มีบ่อนจอดรถ อันนี้เราก็ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกคน อ่าที่ยายบุญเอาเอามาไอ้นั่นลงวิดีโอให้เบิ่งนั่นแหละทุกคน อันนี้เฮาก็บ่อยากคือเอามาเว้าให้ฟังคร่าวๆซื่อๆว่าเฮาคุยกันแบบใดเป็นตาเชื่อมั่นได้บ่รู้รู้รู้ลึกหนาบางกันขนาดไหนหยังสินะอันนี้อันนี้บ่แม่นบ่ได้เอามาบ่แม่นเอามาอวดนะคะบ่แม่นมาอวดว่าเฮาคุยกับไผเป็นหยังจะต้องเอามาอวดบ่ได้อวดนะคะแต่เฮาเว้าสู่ฟังว่าเฮาคุยกับผู้ใดผู้ใดเป็นจังใดจังใดจังซี้เพราะว่าเฮาอยู่สายนี้แม่นบ่ทุกคน เฮาอยู่สายนี้ เฮาเว้าอ่าเฮาคุยกับฝอเฮาก็เว้าเรื่องฝอสู่สู่ เอฟ ซี ฟังนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่อยากจะ ติดต่อผู้ชายมาให้ยายบลน่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ก็ขอบคุณอยู่แต่ว่าด้วยความมั่นใจหรือว่าไหนๆแล้วก็คือ เฮาเฮาคุยเองเนี่ยจะโอเคแต่ว่าถ้าเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องหามาให้ โดยที่เขาก็รู้เห็น ว่าบุคคลคนนั้นเป็นอย่างใดใดเชื่อใจได้นู่นนี่นั่นเขาแนะนำมาเฮาก็เปิดโอกาสเฮาก็คุยได้คือกันนะคะแต่ตอนนี้มันยังบ่ทันมีผู้ใดสิเป็น พ่อสิ พ่อสิอันก็เอิ้นว่าจั่งใดล่ะเป็นหลักหรือคุยเป็นกิจจลักษณะได้จังซี่นะเออหั่นล่ะยายบลก็เอามาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือคือต้องมานั่งเว้าเป็นหยังคือจังอ่าคุยกับไผเป็นหยังคือจังจะอวดมันบ่แม่นการอวดเด้อค่ะเด้อมันบ่แม่นการอวดอันนี้คือเฮาเล่าประสบการณ์ กิจวัตรชีวิตประจำวันของเรา ยายบลก็จะรอเบิ่งคือกันล่ะว่า เราสิจริงใจส่ำใดเราสิจริงจังส่ำใดเพราะว่าที่แรกคือนัดกัน เราว่าฉันจะลางาน ฉันจะลางานประมาณกันยาตุลา ฉันจะไปหาหาอยู่สี่สี่อาทิตย์ บัดนี้ เราลาบ่ได้ เราลาบ่ได้ เป็นหยังคือลาบ่ได้ เราก็เว้าเหตุผลให้ฟังว่างานโปรเจกต์ใหม่เนี่ย contract ใหม่ที่เขานั่นเนี่ยมันมี tax อยู่ที่หกเดือน เออสัญญาเขามีหกเดือนเขาต้องเร่งทำให้เสร็จอ่าถ้าบ่เสร็จเขาก็จะโดนปรับ ถ้าอ่าถึงปีใหม่แล้วยังบ่เสร็จเขาก็ต้องต่อสัญญาเขาก็ต้องยอมให้ให้ปรับ แต่เนื่องด้วยปีใหม่มันเป็นเทศกาลเขาก็ต้องหยุดอยู่แล้วคริสต์มาสแม่นบ่เราก็เลยจะลาตรงนั้นลาตอนนั้น เออจะลาตอนนั้นจะลามามาหายายบลเนี่ย ก็รอเบิ่งว่าเล่าเว้าน่ะมันเป็นจริงได้จักเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็บ่แม่นเฮา ปักใจเชื่ออันนี้เฮาบ่แม่นว่าโอ้ยเขาเว้าจังได๋ก็เชื่อ ฟังหูไว้หูคือกันนะคะฟังหูไว้หูคือกัน คนเฮาเว้ากัน ถ้ามันมีน้ำหนัก จักเปอร์เซ็นต์ มันเป็นความมันจะเป็นความจริงได้จักเปอร์เซ็นต์เฮาก็คงจะคำนวณออกแน่อยู่นะคะก็เลยรอเบิ่ง ถ้า อันนี้อีบนบอกกับ เอฟ ซี ที่สนิทนะ ถ้า ถึงเวลานั้นนะ คริสต์มาสเราก็ยังมาบ่ได้มีการเลื่อนนู่นนี่นั่นเฮาพิจารณา หาคนอื่นเขามาคุยให้มันแบบ หลายๆคนเลยแต่ตอนนี้คือยายบนบอกเลยว่ายายบนเมื่อยเมื่อยก็เลยคุยอยู่บ่กี่คน คุยอยู่บ่กี่คนกับพ่อใหญ่โรมาเนียนั่น อ่ารูมาเนียนั่น ยายบนก็คุยแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยวิดีโอคอลแล้ว เพราะยายบนบ่มีเวลาสิมาเว้านำเล่าบางเรื่องเธอเราเว้ามากอย่างนี้เราเว้าดูเราเว้าไทยได้ด้วยนะ ยายบนก็เลยบ่มีความเชื่อถือเพราะว่าผู้ชายที่พูดไทยได้เนี่ย มันเก่ง มันเก่งมันเจ้าสู้ได้มันโตโกหกตอแหลได้ แต่ถามมาเรามีบ้านมีซองมีรถมีล่ามีทีมีท่ามงเรามีนะเรามีเบิดเพราะนี่เรามีเบิดบางคนมาประเทศนี้ยากจนที่สุดมันก็บ่แมนมันก็บ่แมนทุกคนนะคะบอกเลยว่ามันก็บ่แมนทุกคนบางคนเขาก็รวยบางคนเขาก็จน หั่นล่ะมันบ่ได้มีคนรวยเบิดทุกคนหรอกมันบ่ได้มีคนจนเบิดทุกคน แต่ละประเทศคือประเทศไทยคือประเทศลาวคนรวยก็รวยคนทุกข์ก็ทุกข์อืมแต่อันนั้นจะทุกข์จะรวยมันเป็นเรื่องของเขา เขาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาบ่ได้เอาชีวิตเขาไปเกี่ยวข้องกับเขาก็แค่คุยใช่ไหมเออบางคนว่าเอ้ยเห็นเขารวยอยากได้อย่าไปเอาเด้อมันบ่ดีจังซั่นสิ เขาอย่าไปมอง อย่าไปมองที่ประเทศประเทศนี้ไม่ดีประเทศนี้ด้อยพัฒนาประเทศนี้มีขอทานเยอะประเทศนี้มีมิจฉาชีพเยอะประเทศนี้ยากจนเศรษฐกิจไม่ดีแต่ละประเทศมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ละประเทศแต่มันอยู่ที่บุคคลนำนะคะมันก็อยู่ที่บุคคลนำจะประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าเจอคนไม่ดีนะประเทศ จะประเทศที่ พัฒนาสุดๆค่าเงินดีค่าครองชีพดีโน่นนี่นั่นดีเศรษฐกิจดีแต่จิตใจของคนบ่ดีมันก็คือเก่านั่นแหละทุกคนมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาแต่ถามมายายบนนะอยากไปอยู่บ่ โรมาเนียยายบนบ่ไปอืม เออ คุณวาสนาอยากสิไปทางใดก็ยังบ่รู้เลยพี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นล่ะ โอ้สู้กันฟัง บ่มีแนวเว้า เอาเรื่องเจ้าของนี่แล้วเว้าไปเว้าเรื่องคนอื่นเถอะ ไปเว้าเรื่อง ดาราเว้าเรื่องนักร้องอินฟลูเอนเซอร์ จะไปเว้าหาเขาเถอะจะไปเว้าเรื่องของเขาเถอะ เขาดังระดับใดมีแต่คนอยากไปก่อกระแสมีแต่คนอยากไปเว้าไปว่าบัดโดนฟ้องมาได้บัดนี้ ตายบ่ ไปเว้าบางเทื่อกับบางคนก็ไปด่าเขาโน่นนี่นั่น โอ้ให้เขาเสียหงเสียหายแม่นบ่ล่ะ เว้าเรื่องของเจ้าของนี่ล่ะผู้ใดสิวิพากษ์วิจารณ์ไปจั่งใดก็ช่าง ว่าแต่อย่ามาด่าเฮา อย่ามาด่าพ่อด่าแม่ ฝนบ่ตกหลายสิพากันไป หาเที่ยว พระธาตุนาดูนอยู่นี่ ไปหาเที่ยววัดนั่นวัดนี้ทุกคนเติมน้ำมันแล้วก็ไป รถปิกอัพไป ให้ยายบนเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดหยังไว้ก่อน เออมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะแพ็คของแล้วพี่น้องแพ็คของเอาของไปส่งให้เขาก่อนแล้วก็จะไปซื้อ ปลาทูตลาดนัดล่ะมาเฮ็ดนั่นแหละอันนี้คือเป็นชีวิตกิจวัตรประจำวันของยายบลการดำรงชีวิตนะคะอยู่แบบนี้ล่ะอยู่แบบง่ายๆนี่แหละมีหยังก็เฮ็ดไปมีหยังก็กินไป เอออยากลงคลิปก็ลงบ่อยากลงก็บ่เป็นหยังอยากนอนก็นอนจังซั่นน่ะประมาณนั้นทุกคนเอาส่ำนี้แหละเด้อ ยายบลแพ็คของก่อนพี่น้อง ก็ให้โชคดีสุขสุขคนนะคะสำหรับวันนี้ราบรื่นในการงานทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยไปไหนมาไหนปลอดภัยเด้อ